เกตยาใส ยิ่งใหญ่ตาขุนพลเปี่ยมล้นวัฒนธรรมเลิศล้ำขุนทะเลนะครับซึ่งเป็นการขวัญอาสาตำรวจนะครับที่ ถือธงนะครับทั้งธงชาติธง ตามด้วยผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับซึ่งประกอบด้วยท่านสธ นะครับท่านประธานสภาเทศบาลนะครับท่านเกษมนะครับท่านเลขานะครับแล้วก็ อีกหลายท่านนะครับท่านรองนายกนะครับ ซึ่งได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในเรื่องของการดำเนินการนะครับตามติดด้วย ท่านนายกโสท่านโยแก้ประกาศล่วงหน้าไปแล้วเมื่อกี้ ครับใน สำหรับลานสกานะครับฝ่ายนอกลู่สะบัดตู้เชียร์หน่อย เดินเป็นแถวเรียบร้อยนะครับตามด้วยอาเซียนนะครับอาเซียนของเดือนบ้านสำนักใหม่นะครับซึ่งอาเซียนในปี 58นะครับพวกเราประเทศไทยทุกคนจะต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับทั้งหมด รวมทั้งเราด้วยใน10ประเทศนะครับจะเป็นการค้าเสรีจะเป็นแรงงานเสรีต่อไปนะครับ เราจะต้องเข้าสู่ในส่วนตรงนั้นนะครับ ตามด้วยกระบวนรณรงค์ไข้เลือดออกนะครับซึ่งเป็นปัญหานะครับเพราะว่าไข้เลือดออกใน3 ปีนี้จะระบาดหนักครั้งหนึ่งนะครับในปีนี้นะครับทางภาคอีสานนี่จะระบาดหนักนะครับในเรื่องของไข้เลือดออกตามด้วย กระบวน เรื่องของยาเสพติดนะครับยาเสพติดในเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นปัญหาหลักนะครับมีลูกๆนะครับยาเสพติดนะครับเป็นกระบวนรณรงค์ในเรื่องของ ยาเสพติดนะครับที่เราไม่สมควรจะไปยุ่งเกี่ยวนะครับตามด้วยกศน.อำเภอลานสกานะครับและก็กศน.ตำบลขุนทะเลนะครับซึ่งเป็น ที่เดินทั้งหมดนะครับเป็นนักเรียนกศน.นะครับของ ขุนทะเลนะครับซึ่งเป็นการสร้างโอกาสในเรื่องของการศึกษานะครับให้กับเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็รวมทั้งผู้ใหญ่ด้วย ตามด้วยกระบวนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศาลาขี้เหล็กนะครับซึ่งดูแลโดยเทศบาลตำบลขุนทะเลนะครับกระบวน ตามด้วยกระบวนโดย กับของ เราจะใช้ แม่บ้านนะครับจะใช้คุณครูทั้งหมดเลยนะครับในเป็นผู้นำเชียร์ของเทศบาล ตำบลขุนทะเลนะครับตามด้วยกองยาวนะครับของ หมู่ที่3นะครับกองยาวของหมู่ที่3นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับตามด้วย คณะนะครับของ กลุ่มสตรีนะครับอสม.นะครับผู้ใหญ่ประทีป ในคณะนะครับ ตามด้วยผู้สูงอายุนะครับประเพณีศิลปะประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ข้างในมีอาหารไหมเดี๋ยวมีอาหารตอนเที่ยงกินด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเทศบาลตำบลขุนทะเลนะครับโครงการสร้างสุขภาวะจากตำบลขุนทะเลนะครับด้วยการเรียนรู้เพื่อขยายผลสู่เครือข่ายนะครับทั่วภาคใต้นะครับแล้วก็ได้เป็น ช่วงที่สองแล้วนะครับที่กระบวนการของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีผักนะครับที่เราปลูกเองด้วยนะครับตามด้วยจากอำเภอ
ค่ะก็เป็นความชื่นใจนะคะวันนี้
มี